แม่ดอกบัวงามขยับดอกไม้ไว้ แกว่ง ผุดดำดำที่ว่ายแหวกน้ำไม่ยั้งหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยรุมต่อยเอาแรงแรงเจ้าพึ่งมาแกล้งมาทำราวเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงนั้นมันกระชอน กระชอกลายเป็น ละรอกเสียงซาตึงซาตึง ตึงตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงมีตายว่ายบึง เลยอดดึงบัวแดง แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึง มาหอมหน่อยลมพัด ต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาส่งแสง จะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงห่วงบัว สาวๆส่งเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ วันนี้มีแต่สาวๆนะครับผมวันนี้มองไป น่าจะไม่เกินสัก 25น้ำในบึงนั้นมันกระชอน กระชอกเอาแม่ลำมากลายเป็นละรอกเสียงซาตึงซาตึง ตึงซา ตึงซาพายุผ่ากลางบึง มีตายว่ายบึงขอบคุณครับเลยอดดึงบัวแดง แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึง มาหอมหน่อยลมพัดต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาส่งแสงเรามันแก่เติมแกง เลยหมดแรง เด็กเลือบัว สวัสดีครับ
ธรรมดายืนคนเดียวก็ขี้เหร่อยู่แล้ว พอเจ้าโบ๊ทขึ้นมาแม่งขี้สองเหล่เลย
นี่นั่นไง
โอ้โห
เรารวมกันแล้วยังพอดูได้
น้องโบ๊ทปีที่แล้วก็มานะฮะเมื่อปีแล้วมาเป็นนักร้องไฟแรงมากมาถึงไฟดับทั้งเวที
ครับผม
ไม่ได้ร้องมาปีที่แล้วฮะไฟดับเลิกก่อน
ไฟแรงไปหน่อย
ไฟแรงมาก
วันนี้เลยต้องปีนี้ต้องมา
ครับผม
ร้องให้ได้และ
ร้องให้เต็มที่
ขอขึ้นคนแรก
ครับผม อีก
อีกสักหนึ่งเพลง
เพลง
ผมยังไม่รู้เลยผมจะร้องเพลงอะไรนะเนี่ย
จะร้องเพลงอะไรดี หนุ่มนารอนาน
มีจังหวะแม่จ๋ามีจังหวะเราต้องวอร์มกันก่อน วันนี้สาวคนไหนโสดส่งเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โหโอเคเดี๋ยวเล็งไว้เลย ร้องได้ช่วยกันร้องมา เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฟัง คอยคนรักคอยคนรักจากจัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พลันลืมพี่ เจอน้องหน้าที่ไรจดหมายไม่มียายน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา หน้าเวทีกันเลยจ้า มาเข้าลงคอยแต่สาว หนาวใจ หนักหนา ยามเมื่อฝนยามเมื่อฝนหล่นมาขอบคุณครับแม่ หนุ่มบ้านนาหนาวราไม่สิ้นจนฝนลงลงอกหวนนกโบกบิน ใจน้องมาลืมจริงถิ่นฐานบ้านเรา ร้องได้ช่วยกันร้องดังๆจ้า มา อ่ะเดือนห้า เจ้าไม่มา สุดยอด
อายุ25ร้องได้ยังไง
ร้องกวนมาเบาๆ
เป็นลูกแรก
สาริการ้องกวนมาเบาๆที่ต้นสะเดาที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเมื่อคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นฟังอยู่เดียวมองเห็นตาต้นเดียวเลี้ยวนะ แต่นา ช่วยกัน อาเดือนเจ็ด มา จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้าด้านหลังสาริกา สุดยอด สาริการ้องครวญมาเบาๆที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษาช่วยกันจ้ะแม่ อาผ่าน สุดยอด อันหนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเมื่อคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นที่ฟังอยู่เดียวมองเห็นตาต้นเดียวเลี้ยวนา แต่นา
อยากจะประชาสัมพันธ์ให้แฟนคลับน้องลีโอแล้วก็น้องโบ๊ททราบนะฮะ
ครับ
คืนนี้เต็มที่กรี๊ดเต็มที่เต้นเต็มที่รถ ambulance เราจอดอยู่ตรงนี้เองนะฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อ๋อ กันเป็นอารมณ์เป็นแรงกันไป
รถแอมอยู่ ครับผมไม่ต้องห่วงเต็มที่เลย
ไม่อย่าเพิ่งตกใจนะอย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งกังวลนะเมื่อกี้มีเต้นแล้วแบบว่ามองข้างเวทีเอ๊ะเมื่อไหร่ลีโอจะมาวะ
ครับ มา
ให้ warm กันก่อนให้ warm กันก่อน เดี๋ยวต่อไปจะเป็นน้องสาว
น้องสาวเดี๋ยวก่อนจะพบกับน้องสาว
ครับผม ยังไงฮะ
อยากจะให้พบกับผู้นำทีมงานก่อน
โอ้โหผู้นำทีมงาน
ผู้นำทีมงานเสียงปรบมือให้ครูหนึ่งจักรวาลเสาธงที่ดังเลยครับ มันฟังแล้วมันจะไม่ยอมออกมาพูดต้องบังคับมันออกมาพูด
จะให้ออกมาทำไม
พูดสักนิดหนึ่งพูดสักนิดหนึ่ง
ไม่ได้มาร้องเพลงตอนแรกเขาบอกให้ผมมาร้องเพลงคนแรกให้เปิด
อยากฟังไหมฮะ
โอ้โห อย่าเลยครับโอ๊ตกล่าวว่าให้มาร้องเปิดแล้วก็ค่อยเชิญลูกๆขึ้นมาก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาร่วมงานของคุณพ่อนะครับพ่อไวยพจน์เป็นคนเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆเราเป็นคนให้คีย์บอร์ดตัวแรกของ ผมที่ผมมีคีย์บอร์ดนั้นอยู่นะครับ ก่อนที่วันที่คุณพ่อจะเสียชีวิตก็ยังมีโอกาสได้เจอกันแล้วบอกพ่อก็ฝากไว้ว่า หนึ่งฝากดูวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเราด้วย ถ้านับวันนะมันจะเริ่มหายไปทุกทีแล้วมันเริ่มมีคนร้องเพลงลูกทุ่งแท้ๆน้อยลงแล้ววันนี้ผมดีใจครับที่ได้นำลูกๆทั้งแก้มทั้งโบ๊ททั้งลีโอ นะครับมาให้ทุกท่านได้เห็นว่าเนี่ย ผมได้ทำตามที่พ่อบอกไว้แล้วว่าเนี่ยครับ คลื่นรุ่นใหม่ศิลปิน รุ่นใหม่ที่ยังยึดถือเพลงลูกทุ่งและลูกทุ่งจะไม่มีวันตายนะครับขอเสียงปรบมือให้ลูกๆทั้ง3คนครับ
รับช่อดอกไม้เลยฮะ
โอ้โห แม่ขอบคุณครับ มีกับเขาด้วย
คุณหนึ่งฮะ เห็นบอกลูกทุ่งไม่มีวันตายแล้วคุณพ่อไวยพจน์ไปไหนครับ
ไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวเขาจะมารับมึงด้วยไงตอนนี้
เอาละฮะเป็นมุกล็อกนะฮะ อันนี้ติ๊บรวมหรือเปล่าฮะ
ไม่รวม <laughs> แล้ววันนี้เดี๋ยวฝากน้องเปาวลีด้วยนะครับก็อุตส่าห์ไปชม โทรไปชวนว่าน้องเปามาร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อยนะลูกน้องเปาตอบรับทันทีว่าจริงๆแล้วต้องมา
ครับ โอ้คุณ
จริงๆจะมาแต่เมื่อวานแล้วก็ปรากฏว่าน้องเปาไม่ว่างน้องเปามาวันนี้นะครับ
พูดเลยนะคุณหนึ่ง
ขอสัก เอาคุณ
โอ้
ขอสักเพลงจริงเหรอครับ
ย แฟนคลับอยากจะฟังครูหนึ่งร้องเพลง
จะให้ผมร้องจริงเหรอครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าครูหนึ่งร้องเพลงความสุขก็เป็นของครูหนึ่งนะฮะความทุกข์เป็นของท่าน นี่ไงรับรางวัลจากคุณแม่
โอ้โห
รายได้ดีเหมือนกันเลย
เฮ้ย ลีโอดูไว้ลูกนี่ไม่ต้องมาร้องเพลงเว้ยไม่ต้องมาร้องเพลงเว้ยลีโอเว้ย
ไม่น่า ยังไงมึงก็ต้องแบ่งกูบ้างนะกูเป็นคนเรียกออกมา โอ้ ครูหนึ่งจัดคอนเสิร์ตเมื่อไหร่
ขอบคุณ
คุณแม่จะไปดูใช่ไหมฮะ
แม่จะมาดู
คุณแม่สุดยอดมากเลย
เดี๋ยวจัดคอนเสิร์ตอีกครับเดี๋ยวก็มีน้องลีโออีกเนาะพวกเราต้องไปดูอีกนะ
ครับ โอ้
ฟังเพลงกับลูกๆนะครับ พอแล้วให้เขาฟังเพลงลูกๆพอแล้ว
เอาพบกับน้อง
น้องแก้มพิศลาครับขอเสียงปรบมือให้น้องแก้มครับ
แก้ม เสียงปรบมือให้น้องโบ๊ทด้วยครับ อ่ะน้องแก้มมา
ไอช่อนี้นะคะแม่แจ้งนี้นะคะ เป็นของแม่ทุกคนนะคะ